คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยพบกับเพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้มพพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์
ขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับผู้สนับสนุนครับบนเวทีครับยกนี้ของจริงครับดูครับน้ำตาเดือดเปิดเกมเดินชนวงในลูกถนัดครับขณะที่เพชรบุญอุ้มเองไม่กลัวครับไม่หนีไม่ถอยครับแม่พยายามจะขึ้นคอล็อกในสู้
ยกที่ผ่านมาเราเห็นวงนอกเป็นหลักนะครับยกนี้เชื่อว่าทั้งคู่จะเริ่มบรรเลงเพลงเข่าแล้วครับอ่ะปากแดงเพชรฆาตนะครับเพชรบุญอุ้มครับสืบเท้าเดินเข้าหาครับน้ำตาเดือดก็ไม่ถอยดูแทงแต่ละเม็ดทั้งคู่เอาละครับดูเหลี่ยมจับครับดูวงในครับทั้งคู่นี้คีบเหนียวทั้งคู่เอาละครับยัดเข้าไปยัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับเกมเปิดเต็มรูปแบบแล้วครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมายกสามยกสามนี่ถือว่ามาถึงครึ่งทางแล้วครับ นี่ครับมาไม่มีใครถอยเลยครับคู่นี้น้ำตาเดือดกับเพชรบุญอุ้มโอ้ย นี่ครับมาขุนเข่าจากกำแพงเพชรกับมาจอมเข่าจากบุรีรัมย์โอ้โหเสียบเข้าไปเพชรบุญอุ้มอ่ะเดี๋ยวดูน้ำตาเดือดโอ้โหตอนนี้ มาวงในครับอ้าวใครจะตีใครครับ
ต้องวัดกันยาวๆแหละครับหัวใจทั้งคู่นี้ไม่เป็นรองกันครับสภาพร่างกายการเตรียมตัวนี้ใกล้เคียงกันดูครับเปิดเกมเดินเข้าไปน้ำตาเดือดหน้าสับหน้าขาไปครับเพชรบุญอุ้มน้ำตาเดือดสับคืนสับคืนแล้วเสียบซ้ายโอ้โหเพชรบุญอุ้มไม่ยอมครับทีต่อทีครับจังหวะสุดท้ายไม่มีใครยอมโอ้แทงซ้ายสวย
วันนี้เพชรบุญอุ้มนี่เน้นช่วงล่างครับเห็นหลายจังหวะนะครับโอ้โหยัดคืนไปเอาละครับใกล้เชือกตีได้ไหมตีได้ไหมถ้าตีได้กรรมการยังปล่อยเอาละครับคู่นี้เน้นหนักเน้นหนักที่ในครับตับไตไส้พุงนี่มีสิทธิ์เคลื่อนที่เลยครับ
โอ้โหบวกกันแล้วแลกกันแล้วครับมาครับ โอ้เดินเปิดเกมทันทีครับน้ำตาเดือดตามสไตล์สับศอกขวาเพชรบุญอุ้มยกนี้ก็ไม่ถอยแล้วครับเดินชนเหมือนกันครับดูครับเอาอาวุธงัดเข้ามาสู้ขึ้นมาแลกครับ
โอ้โหเป็นมวยเข่าที่ดูแล้วไม่น่าเบื่อเลยนะครับมีหมัดมีศอกได้ลุ้นได้เสียวทุกวินาทีครับอ่ายกนี้ปากแดงอ่าเดินชนครับยัดเข้าไปครับวงในดูจังหวะเหลี่ยมเหลี่ยมนี้ใครจับได้เปรียบครับแหมยังยังตีไม่ได้ยังไม่ต่อเนื่องกรรมการดึงทั้งคู่มาสู้กันกลางเวทีก่อนครับ
อ่านี่ครับนอกจากบนเวทีก็เดือดแล้วครับบรรดาพี่ๆแฟนหมัดมวยนี่ตอนนี้มาส่งเสียงเชียร์กันลังงมเลยเอ้าหมัดก็มาครับโอ้โหเพชรบุญอุ้มอ่าตอนนี้จับของตีเข้าไปน้ำตาเดือดเพชรบุญอุ้มโอ้โห
อุ้ย
มาตอนนี้อือ
โอ้โหวัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วครับตรงนี้ครับอ่ะกรรมการส่งสัญญาณเตือนครับ เกิดอะไรขึ้นฟันยางหลุดหรือเปล่าอ้าวดูครับเพชรบุญอุ้ม ฟันยางใครครับแม่ฟันยางน้ำตาเดือดครับ <laughs> หลงเหลี่ยมกันเป็นแถวเลยครับช็อตเมื่อสักครู่
อ่ะตีกันต่อครับไม่เป็นไรครับเอาหมัดไปยัดเข่าคืนมาเอาละครับบิดไปบิดมาครับคู่นี้นี่เน้นหนักมากกรรมการต้องเซฟก่อนครับเกือบจะหลุดไปนอกเวทีครับ
ยกสุดท้ายมาตอนนี้เพชรบุญอุ้มที่มุมบอกมายกนี้มาเร่งเกมขึ้นอีกนิดนึงโอกาสคว้าชัยมาลำไรลำไรแล้วครับ
อย่างที่คุณบอลบอกครับโอกาสคว้าชัยนี่มันอยู่ลำไรครับอยู่ที่ว่าทำได้ไม่ได้เอาเน้นหมัดครับเพชรบุญอุ้มแต่ว่าน้ำตาเดือดครับจังหวะประชิดตัวที่ดูครับบวกหมัดแล้วเสียบเข่าเลยครับ ไม่หนีเหมือนกันครับแม้ว่าสถานการณ์ตัวเองนี่จะมั่นใจแล้วครับแต่ว่าดูครับไม่ถอยครับจังหวะบวกคือบวกจังหวะแรกคือแรกเลยครับ
โอ้โหสนุกเร้าใจครับบีบหัวใจทุกวินาทีครับอ่ายกสุดท้ายระฆังยังไม่ดังนี่อะไรก็เป็นไปได้นะครับอ่าขยับหาช่องอยู่ครับเพชรบุญอุ้มเพชรบุญอุ้มครับเล็งเล็งเล็งหมัดโดนไม่โดนครับล็อกไว้ก่อนมาตีใกล้เชือกกรรมการแยกก่อนครับ
อ่ะ นี่ครับเพชรบุญอุ้มเดินมาถือว่าเป็นจอมพลิกเกมอีกคนหนึ่งนะครับอ่ะต้องติดตามครับเวลาเกือบเกือบสองนาที แต่ว่าตอนนี้น้ำตาเดือดคว้าเอาไว้คว้าเอาไว้แหมเบียดชิดเบียดชิดติดใน เพชรบุญอุ้มเดี๋ยวต้องมีหมัดนำแต่ว่าน้ำตาเดือดครับโอ้โหมีศอกคอยดักไว้ด้วยครับ
โอ้โหดูครับเพชรบุญอุ้มพยายามจะบวกครับเล่นอาวุธหนักของที่เขาเรียกว่าอาวุธทรงพลังครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับแม่กิงโคโลครับพยายามจะใช้ความแข็งแกร่งแต่เป็นทีของน้ำตาเดือดแล้วครับที่ได้เปรียบเดินต่อครับเพชรบุญอุ้ม โอกาสยังมีครับถ้าเจ้าตัวยังไม่หยุดขยับเข้าไปต่อยหมัดไม่แม่นครับดูครับน้ำตาเดือดล็อกไว้เลย
โอ้วันนี้มาแข็งแรงมากๆนะครับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยครับ
แล้วก็ทันสุดท้ายนะครับ หันไปชูมือให้มุมแดงครับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยเอาชนะคะแนนเพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้มไปครับ ไฟนี้หล่อเลยครับน้ำตาเดือดเป็นการเจอกันระหว่างยอดจอมยุทธรถสวยจากเจสายพริ้วฝ่ายแดงครับเจอกับจิ๊กซอนายกสร้อยเวียงยองลำพูนฝ่ายน้ำเงินนะครับพิกัดน้ำหนักฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ครับเพราะว่าเคยชนะมาครับหนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์
กลับไปบนเวทีครับยกที่สามครับครึ่งทางของคู่ที่สองครับ ยกนี้นี่ของจริงล้วนๆครับดูครับจิ๊กซอว์เปิดเกมดีดแข้งซ้ายน้ำตาเดือด ช่วงต้นยกนี่เราจะเห็นหมัดของทั้งคู่นะครับแม่มีหมัดมีศอกต้องการที่จะปิดเกมเร็วกันเลยล่ะครับ
อ่าโอ้โหดูเหลี่ยมหักครับอ่าประเภทเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับจิ๊กซอว์อ่ายอดจอมยุทธเขินไปหน่อยโดนแข้งขวาครับอ่ายกนี้ไม่ถอยแล้วเอาละครับวัดดวงตอนนี้ใครใครอยู่ใครไปหมัดไปครับอ่าคู่นี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์มีผลหรือเปล่าครับพี่บอล
อ่านี่แหละครับมาไฟที่แล้วว่าเดือดแล้วครับไฟนี้ดีกรีความเดือดความร้อนแรงทำท่าจะเข้มข้นขึ้นมาจิ๊กซอมาคนละแข้งคนละแข้งขยับ โอ้ยศอกก็มาครับยอดจอมยุทธมาตัวเล็กเหนียวไว้วงใน มาคนละแข้งคนละเข่าอ้าวกรรมการแยกก่อน
กำลังสนุกครับยืนปักหลักยืนใกล้ๆ ใส่กันเข้าไปแบบเน้นๆนั่งแรงครับแข้งขวาไป สายคืนมาครับจิ๊กซอว์ยอดจอมยุทธยังไงดีขยับยกแข้งยกขาช้าไปนี่ครับจิ๊กซอว์ชิงออกก่อนแล้ว
แม่คิดช้าทำช้าไม่ได้เลยนะครับยอดจอมยุทธครับโอ้จิ๊กซอว์วันนี้แม่เป็นมวยตัวเล็กที่นี่ครับแม่โชว์สปริงขาตีเข่าได้ด้วยครับเราไม่ค่อยเห็นนะครับมวยตัวเล็กแบบนี้จังหวะตีเข่าได้ครับ
อ่ะนี่ครับ โอ้โห มาครบเครื่องจริงๆครับฝ่ายน้ำเงินมานอกได้ในมีนี่ครับอือหือดูครับ โอ้โหวันนี้ยอดจอมยุทธมายังพลิ้วยังพลิ้วไม่ค่อยออกครับเอาผลักออกไปก่อนผลักออกไปก่อนโอ้โหดูครับมาจังหวะไล่แขนอือหือวันนี้จิ๊กซอว์สงสัยจะพกความแค้นมาเยอะคุณติ๊บ
นี่แหละครับเห็นวงในครับชัดเจนครับจังหวะการไล่แขนของจิ๊กซอว์ครับเหลี่ยมดีกว่าครับดูครับเหลี่ยมวงในครับกดไล่กระตุกนี่ครับโอ้โห แม่ ชกไปชกไปเบียดเสียดสีไปกลายเป็นมวยตัวเล็กครับดูดีขึ้นมาครับ
โอ้ข้อแขนนี่แข็งแรงมากๆเลยครับจิ๊กซอว์ อ่าเตะมาเตะคืนครับแล้วไม่ถอยด้วยโอ้ยต่อยหมัดอ้าวแทงเข่าเข้าไปครับเด้งตีคืน นี่ครับแม่โต้ทุกเม็ดทุกดอกเลยครับ อ่ะยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆยอดจอมยุทธออกออกโดนไปก่อนครับแม่กว่าจะออกนี่จิ๊กซอว์แกชิงออกก่อนเลยครับ
เดี๋ยวดูครับไฟนี้ครับมาใครจะลงเวทีอย่างได้รับอัดฉีดไปเยอะๆครับคุณติ๊บ
รอติดตามครับสองนาทีเศษๆตรงนี้ครับยังมีเวลายังมีโอกาสครับให้ทางด้านของยอดจอมยุทธครับได้เปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์ให้ตัวเองแล้วครับแต่ดูการชกของทางด้านจิ๊กซอว์ในยกนี้ครับว่าออกมาก็ละเอียดยิบดีเหลือเกินครับ รัดกุมครับดูครับ แม้ว่าจะไม่ถอยตั้งรับครับแต่ว่าการชกของเขาดูครับประชิดวงในเดินเข้าไปใกล้ๆครับเก็บคางแล้วก็ล็อกให้แน่นครับ
โอ้แข็งแรงจริงๆนะครับเราต้องชื่นชมเลยนะครับว่าวันนี้จิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียงยองลำพูน มีทุกลูกจริงๆครับ อ่าวงนอกวงในมีหมัดมีเท้ามีเข่ามีศอกครบจริงๆครับ
อ้าวนี่ครับมา คู่ที่สองนี่อยู่ในช่วงครึ่งยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหจิ๊กซอว์ฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่มีผ่อนเกมเลยครับมาดู น่าจะได้เปรียบอยู่นิดๆแล้วครับแต่ว่านี่ครับ มาเดินเบียดเดินขู่ โอ้นี่ครับมาท้อไปเลยครับฝ่ายแดงยอดจอมยุทธ กรรมการเดินไปรับใบให้คะแนนใบที่สองใบที่สามครับหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับจิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียงยองลำพูนครับวันนี้ถอนแค้นมา ถอนแค้นมาสนุกเลยครับเป็นคู่มวยที่แฟนๆอยากติดตามเหลือเกินครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลารอแล้วครับอ่ะมาเจอกันแล้วครับฝ่ายแดงสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ฝ่ายน้ำเงินชลวันหยกขาว saenchai มวยไทยนะครับหนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม ปอนด์
เปิดเกมเดินลุยครับแม่หาเรื่องรุ่นพี่แล้วครับไม่เกรงไม่กลัวไม่สนใจอะไรครับดูครับใช้ความสดเดินบทรุ่นพี่ครับต้องดูครับว่าสถานฟ้าจะรับมือการเดินเข้าหาของรุ่นน้องอย่างไรครับ
อ่ายังน่าสนใจนะครับคู่นี้แต่ว่าที่แน่ๆนี่หมอยามาแล้วนะครับมีฉีดยาให้กับพี่แจ็คสถานฟ้าแล้วครับขั้นต่ำตอนนี้ที่เห็นมา หนึ่งแสน บาท
โอ้โห
เอาหมัดไปอ่าแลกกันใกล้ๆเลยครับยัดเข่าไปชาละวันตีคืนครับสถานฟ้าอ่าใกล้เชือกครับกรรมการดึงทั้งคู่มาสู้กันกลางเวทีครับ
อืม
โอ้ย มาแต่ว่านี่ครับมาเสือร้ายก็ยังคงเป็นเสือร้ายครับหลังจากพักโอ้
โอ้ยโอ้โอ้เมา
ยอ้าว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 คุณเต็มคุณเต็มโอ้โห
โอ้โห ต้องกอดแล้วชาละวัน
โอ้ อ่ะมาโดนโดนหมัดทำท่าซึมไปเหมือนกันครับ อ่าต่างฝ่ายต่างโดนแล้วนะครับโอ้โหสถานฟ้า
แม่ยังไม่ถึงยกสุดท้ายแต่ว่าไพ่ใบสุดท้ายของทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับชาละวันนี่มาแล้วครับยกที่แล้วนี่ไม่โดนนับไม่โดนอะไรนะครับต้นยกเขาทำได้แต่ว่าปลายยกนี่อาการมันชัดครับทำให้สถานการณ์ในยกนี้นี่ต้องบอกว่าต้องไล่ตามรุ่นพี่แล้วครับต้องดูครับสถานฟ้ายกสี่ยกเก่งของเขาด้วยครับออส
โอ้ยกที่สามที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีโอ้ยโดนไปเหมือนกันครับเอาละครับอ่ะยัดเข่าเข้าไปอ่าพยายามจะชนพยายามจะบดพยายามจะเบียดให้รุ่นพี่นี่ยุบให้ได้ครับชาละวัน
โอ้ยโอ้โห
นี่ครับมายกที่แล้ว มามีตำหนิไปครับชาละวันยกนี้เลยขึ้นมาเร่งเกมเลยครับมาแต่ว่าอย่าลืมครับยกสี่อย่างที่คุณออสกับคุณติ๊บแจ้งไว้ครับยกสี่นี่จะเป็นยกเก่งของรุ่นพี่แล้วครับ ไฟแดงอือหืออ่ะเดินเบียดเดินติดโอ้ย้โอ้ยเอ้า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 อือหือแต่ว่านี่ครับหาสู้ยิบตาเหมือนกัน
โอ นี่แหละครับจังหวะเดินเข้าทำของชาละวันครับมีศอกซ้ายหน้าครับคอยเปิดทางเข้าไปครับขณะที่ตัวเองนี่ หางคิ้วด้านซ้ายนี่เลือดไหลออกมาครับไหลตั้งแต่ยกที่แล้วครับทางด้านชาละวันดูครับเร่งเข้าไปแข้งขวาทำทำได้ไหมดูครับพยายามจะหักตัวดูความเก่าของสถานฟ้าครับแม่นิดเดียวครับแต่ยื้อไว้ได้ครับไม่ยอมทิ้งตัวล้มลงไป
สนุกตื่นเต้นครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนนะครับทั้งคู่มีศอกถือว่าไม่เอามัดไปอ่าชาละวันตีอ่าตื้อตื้อไปเรื่อยครับตอนนี้ใช้แผนจีบสาวแล้วครับเอาเททิ้งไปเลยครับ
อุ้ย
<laughs> เททิ้งหน้าบ้านตัวเองครับหน้าศรีสะเกษเลยครับมุมแดง
เออนี่ครับอ่ะ ตามกันต่อชนเข้าไปรุ่นน้องครับมาเวลาฉายต้องโชว์ให้ฉายเป็นชุดครับมารุ่นพี่มาเวลาทำได้นี่มานิดเดียวแล้วมันจะดูสวยงามครับเพราะฉะนั้นติดตามครับว่ารูปเกมจะไปทางด้านไหนอ่ะตอนนี้อือหือนายเกาะเกาะเกาะตี อ่ะกรรมการแกะแยกออกมาก่อน
ต้องดูแล้วครับชาละวันแม้จะไม่เกรงกลัวรุ่นพี่แต่ว่าศักดิ์ศรีดีกรีของสถานฟ้าทำให้เห็นบ่อยๆแล้วครับจังหวะพลิกเกมจังหวะพลิกล็อกปาฏิหาริย์ครับวันนี้มาดูครับสองนาทีครึ่งตรงนี้สถานฟ้าทำได้หรือไม่ได้ครับโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายชาละวันครับมาเตะได้แน่นเตะได้แรงแต่ว่าสถานฟ้ายังไม่หยุดครับจิ้มหมัดเข้าไปดูครับจะทันไม่ทันจะได้ไม่ได้เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนมวยที่รับชมอยู่ทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่เนี่ยกำลังเอาใจเชียร์สถานฟ้าไม่น้อยแล้วครับดูครับ
อ่ะ เอฟ ซี เยอะอยู่แล้วนะครับพี่แจ็คครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้นี่ชาละวันแข็งแรงจริงๆนะครับ อ่าไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนครับแต่ว่ายืนอยู่ได้ครับตอนนี้ตั้งการ์ดสูงยกการ์ดสูงแล้วครับเกร็งหน้าท้องแล้วครับเพราะรู้ดีครับว่ามาแน่ครับต่อยหมัดต่อยลำตัว
โอกาสจะมีหรือเปล่าช่องจะมาให้เห็นหรือไม่ดูครับแม่ฮิรันม้วนแผ่นดิน ไม่ว่าจะจบแบบไหนครับแฟนมวยพร้อมชื่นชมเขาแหละครับทางด้านของสถานฟ้าครับถือว่าทำได้ดีครับขณะที่ชาละวันวันนี้เขาพิสูจน์แล้วครับมาถึงตรงนี้แม้ว่าเวลาจะมีเขาพิสูจน์แล้วครับว่าเขาก็ไม่กลัวรุ่นพี่ครับออส
อ่ามีจังหวะก็กล้าแลกกล้าบวกด้วยนะครับ ช่วงท้ายๆครับ ยกสุดท้ายนะครับแหมยังยังหาเป้าหมอหมอเหม็งเหม็งไม่เจอครับ อ่าแต่ว่าเสียงเชียร์ยังมีอยู่นะครับเอาละครับอ่าเวียงไปเวียงไปครับเวียงเพื่อชัยชนะครับ
เอา
ครับ กรรมการท่านสุดท้ายครับ มุมน้ำเงินครับชาละวันหยกขาว saenchai มวยไทยครับโอ้โหวันนี้นี่ พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ มาเชื่อว่าเกมเดือดแน่นอนครับเป็นการเจอกันระหว่างไก่ป่าพอวิเศษยิมไฟแดงครับกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ปอนด์ครับ
มีความรู้สึกว่าจะได้เห็นเลือดครับคู่นี้ครับ ไม่ใครไม่ใครก็ใครครับปักหลักแลกกันแบบนี้ยัดโอ้ยนี่ครับจามด้วยศอกครับเอาละครับศอกใครจะแหลมใครจะคมกว่ากันครับเอาจับได้คืนด้วยแข้งขวาครับ นี่ครับศอกไปเอาละอยากกระพริบตาหมัดด้วยครับโอ้โหคู่นี้เหมือนโกรธกันมามันคาใจกันมาจากขอนแก่นครับ
อ่าฮะนี่ครับมาวัดดวงวัดดวงหัวก้อยเลยครับโอ้ยมาตอนนี้คิดบวกทั้งคู่คิดบวกทั้งคู่โอ้โหนี่ครับหาขอนแก่นกับอุบลขอนแก่นกับอุบลวันนี้ทูฟอร์ยูมาเอาของดีมาให้ชมแบบนี้ครับมาโปรโมเตอร์ผู้จัดทำท่าขยับขยับมาไม่แน่ครับรางวัลพิเศษคนละ
อุ้ย โอ้ย
หนึ่งหมื่น บาทอาจจะแตกคู่นี้ครับ
โอ้โหดูครับแตกไม่แตกไม่รู้ครับแต่ว่ามีโอกาสแน่นอนครับดูครับทั้งคู่นี่ครับงัดศอกซ้ายครับทางด้านของโอ้ดู ไม่ยอมกันแล้วครับแม่ไก่ป่าเบียดเข้าไปครับทางด้านของปาฏิหาริย์นี่ตั้งรับก็จริงครับแต่ว่าดูอาวุธครับคอยถูกคอยสวนคอยเถียงหนักๆครับเดี๋ยวดูครับแทงขวาไก่ป่าจิ้มท้องเอ้าดูครับเล่นหนักๆเล่นแรงๆออกกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าดูครับแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่เน้นๆทั้งนั้นครับ
อ่ะไม่ถอยครับไก่ป่าไม่ถอยปาฏิหาริย์ก็ไม่ถอยเหมือนกันขอนแก่นอุบลครับอ้าวล็อกตี
โอ้โห มาตอนนี้ นี่เพิ่งยกสามครับแต่ว่าเดือดเหลือเกิน
ก็ต้องบอกว่าใครที่เปิด True for You หมายเลขยี่สิบสี่เนี่ยคุ้มเกินคุ้มแล้วครับดูครับ ครบทุกรูปแบบครับนี่คู่เดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยผ่านไปครึ่งทางเท่านั้นครับมีหมดแล้วครับมีให้เห็นทุกอย่างแล้วครับปาฏิหาริย์เดินบ้างเอาไก่ป่าสับศอกล็อกในได้แต่ว่าเสียบไปนี่เป็นจังหวะของปาฏิหาริย์ครับไก่ป่าหาจังหวะเอาคืนได้ไหมนะครับยกแข้งยกขาขึ้นมาสับศอกซ้ายปาฏิหาริย์ดันเข้าเชือกเสียบเข่าซ้าย
โอ้โหมันกว่านี้มีอีกไหมครับนี่แหละครับหมัดศอกมาครบทุกอย่างขวางไว้ยัดไปครับอ่ะไก่ป่าศอกไปล็อกมาตีได้ไหมตีได้ไหมอ่ะกรรมการจิรศิลป์
ด้วยกัน
ขอบคุณโอ้ยขอบคุณขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับมาโอ้โหเอาเอาชมเกมกันต่อก่อนดีกว่าครับ
โอ้โหดูครับใจร้อนเหลือเกินครับบนเวทีครับปาฏิหาริย์เปิดเกมเดินไก่ป่าก็ไม่ถอยครับดูครับได้เห็นช็อตเด็ดแน่นอนครับอย่าลุกไปไหนครับดูในคนหนึ่งล็อกคนหนึ่งขวาง
มาเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่แทบจะไม่มีจังหวะได้พูดขอบคุณโฆษณาเลยครับเพราะโอ้ต้นยกนี่ครับอ่าแทงไปมาศอกมาอ่าใกล้ๆหมัดหมัดหมัดดักแทงโอ้โหดูครับมาหาลือโหดเลยครับไฟนี้ขวางไว้ขวางอยู่อยู่ไม่อยู่ครับแหมมันใกล้เชือกไปหน่อยครับกรรมการจิรศิลป์บอกว่า
โอ้โห
มามาสู้กันมามาสู้กันกลางเวทีครับอ่าขึ้นคอล็อกตีมาจังหวะตีมันมันใกล้เชือกครับกรรมการต้องแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาพอกรรมการแยกก็นี่ครับมาหมัดศอกหมัดศอกบวกเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้โหตอนนี้มา มาชักจะบรรยายไม่ทันแล้วนะ
โอ้โหออกอาวุธกันไม่หยุดครับแล้วก็ปีทุกลูกให้ดูให้เห็นกันเลยครับดูครับปาฏิหาริย์เบียดเข้าไปจิ้มมาซ้ายเอาครับต่อยซ้ายแล้วก็แทงขวาไก่ป่าไม่ยอมครับแข้งขวาหมัดขวาศอกขวาทั้งแถบครับมีสวนมีโต้ขึ้นมา ตั้งรับแล้วครับไก่ป่าแม่มั่นใจในผลงานครับ ดูครับมีหมัดขวาปาฏิหาริย์จะแก้ยังไงดูครับแม่หมัดขวาของไก่ป่าค่อนข้างแม่นยำครับ
อ่าคิดช้าทำช้าไม่ได้เลยนะครับปาฏิหาริย์อ่าต้องบดต้องเบียดต้องอาศัยความยาวความใหญ่ครับ
จะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ครับดูครับศอกซ้ายงัดเข้าไปไก่ป่าไม่สนแล้วครับค่อยๆดึงออกไปครับจังหวะสองเน้นป้องกันตัวครับยกนี้ยกสุดท้าย
โอ้โหสุดมันเลยครับคุณภาพนี่ระดับห้าดาวเลยนะครับผู้เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดี อ่ะยกนี้ปาฏิหาริย์พอหลักบุญขอยืมอาชีพของไก่ป่าหน่อยครับ อ่ะยืมหมัดต่อยต่อยต่อยได้ไม่ได้ครับนิวโอ้โห
โอ้โห
ว่าแกมีขู่ด้วยครับมาคึกเหลือเกินครับไก่ป่าไก่ป่าเอ้าเดี๋ยวโดนศอกมาโดนศอกไปทีนึงเหมือนกันครับ
โอ้โหดูครับแหมจังหวะออกหมัดยังก็ออส เค โอ ครับ มีย้ำมีเน้นมาเป็นชุดอ่ะแต่ว่านี่ครับปาฏิหาริย์ดูชื่อเขาครับปาฏิหาริย์มาเดี๋ยวจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่ามีเวลาอีกเกือบเกือบสองนาที นี่ครับกรรมการไปรับใบคะแนนครับ มุมแดงครับไก่ป่าพอวิเศษยิมครับวันนี้ย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญไปแบบสนุกเลยครับ